ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่ง ไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บ เข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มทางยูทูบเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดกับข้าวแซ่บ ค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มตุ๋นหมู ตุ๋นหมูเตาถ่านค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มสิพามาแกงเทโพค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ ตุ๋นสุกแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้คือผักบุ้งงามงามพี่น้อง ผักบุ้งน้ำเฮานี่ล่ะ เดี๋ยวยายจิ๋มเด็ดผักบุ้งกันเด้อพี่น้องเด้อ บักกูดพี่น้อง ยายจิ๋มก็สิเอาตั้งแต่ผิวมันดอก บ่ได้ใส่หมดหน่วยค่ะพี่น้องค่ะ เอา เดี๋ยวมาตั้งไฟกัน เอากะทิมาตั้งไฟกันซะก่อนค่ะพี่น้อง แล้วเฮาก็สิผัดพริกแกงให้มันหอมๆ จั่งสิเอาหมูลงคั่ว เอาหมูลงไปบัดนี้พี่น้องนะคะ เอาหมูลงไปคั่วใส่กันค่ะ แล้วเฮาก็จั่งสิมาเติมกะทิลงไปอีกค่ะพี่น้องคะ เติมน้ำซุปลงไปค่ะ ค่ะ เติมน้ำซุปลงไปค่ะพี่น้อง จากนั้นเฮาก็สิมาปรุงกันค่ะบัดนี้ เครื่องปรุงยายจิ๋มก็สิขึ้นหน้าจอไว้ให้แล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็ตามรสปากเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้อง มักเผ็ดมักหวานส่ำใดเฮาก็ใส่เอาเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเครื่องปรุงมันก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง หม้อเดือดแล้วพี่น้องคะ ขั้นตอนสุดท้ายเฮาก็มาใส่ผักบุ้งกันค่ะ ใส่ผักบุ้งลงไปค่ะ ผักบุ้งยุบแล้วเฮาก็จั่งสิมาใส่ใบบักกูดกับผิวบักกูดทีหลังค่ะพี่น้องคะ อันนี้คือผิวบักกูดค่ะ ยายจิ๋มหั่นเอาผิวมันมาค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ลงไปกับใบบักกูด แล้วล่ะค่ะพี่น้อง ส่ำนี้ก็แล้วล่ะค่ะ ปิดไฟได้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ไปแซ่บๆ นำยายจิ๋มค่ะ สวัสดีค่ะ แซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็ยายจิ๋มพามากินไอ้แกงเทโพพี่น้อง แกงเทโพหมูกินกับข้าวเจ้า ช่วงนี้ก็สิเฮ็ดอาหารไทยแหน่ค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดตั้งแต่อาหารอีสานหลาย พี่น้องก็สิเบื่อเนาะ ข้าวเจ้ายายจิ๋มฮ้อนๆ พี่น้อง แซ่บแซ่บค่ะ แกงใส่ผักบุ้ง ผักบุ้งไอ้น้ำเฮานี่ล่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง อร่อยเข้มข้น แซ่บพี่น้อง หอมกลิ่นมะกรูด ยายจิ๋มใส่ผิวมะกรูดไปนำเนาะพี่น้องเนาะ มันจั่งหอมไอ้แกงเทโพ แซ่บพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มก็มากินให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ